นกอะไรเอ่ยน่าจะเป็นนกกระยางใหญ่นะ สวยมาก นะครับแต่ว่าที่ไม่สวยเพราะมาอยู่ที่ปากบ่อ เนี่ยมาเป็นทีมเลยครับประมาณสิบกว่าตัว
สิบ
เนี่ย สิบกว่าตัวเลยนะครับเนี่ยโอ้ตัวใหญ่มาก
เต็มอยู่ในหน้าก็มี
เท่าเท่าไก่เลยครับนะ
ไก่ยังต้องเป็ด
เออ เท่าเป็ดเท่าไก่เลยครับเนี่ยตัวใหญ่มาก
ใหญ่กว่าไก่พุ่นตัวนี้
อืมใหญ่กว่า สวยด้วย อืม โอ้โหเฮ้ยแล้วแล้วมาลงเป็นสิบ
โอ้แนวปลายางเพิ่นก็เต็มเลย
ใช่
ยางยวง
เออเหมือนกับนกเขาเลี้ยงเลยนะแต่เป็นนกธรรมชาติ เนี่ยโอ้ยตัวใหญ่มาก อืม
เป็นฝูง
โอ้ฝูงใหญ่
ตัวกินปลา
อืม
ตัวกินปลา
มามาจ้องตัวกินปลาเลยเนี่ย อืม
ลงบ่อใดนี่
หมด
เรียบร้อย
เตียนเลยกินปลานิลใหญ่ๆเลยเนี่ย
โอ้หลายบ่แม่นสิบกว่าตัวแล้ว
อืมหลาย สิบกว่าตัวเกือบยี่สิบ
สิบกว่าตัวจั่งใดเดี๋ยวนี้ขึ้นไปหลายแล้วนี่
อืม อืม
ขึ้นไปเป็นยี่สิบสามสิบแล้วนะ
อืม